สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านเนาะ ทางฝั่งลาวทางฝั่งไทยทางต่างประเทศพบเพาะกับช่องน้องแทนคือเก่าเนาะพี่น้องเมื่อนี้ก็ สิมาเก็บเครื่องของพี่น้องเก็บเครื่องของเตรียมตัวเลยพี่น้อง เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้ว น้องแทนแห่งกระทามแล้วทามอีกอยู่ แม่สิกลับเมื่อใดสิกลับเมื่อใดเลยพี่น้องเครื่องของเฮา ถุงดาวเทียมเดี๋ยวสิพับเครื่องพี่น้อง สิพับเครื่อง เตรียมโตพี่น้อง เตรียมโตสิกลับบ้าน ตัวใดแบบเสื้อผ้าตัวใดเฮาบ่เอาเฮาก็สิเก็บ อันนั้นแหละพี่น้อง เฮาก็สิเก็บ เมียน เก็บถิ่มพี่น้องบ่แม่น นั่นดอก ในส่งเสื้อผ้าน้องแทนพี่น้อง ก็สิพับ พับให้เพิ่น พับใส่ อันนั้นพี่น้องอันนั้นคือเฮาซักแล้วเรียบร้อยแล้ว ยังอยู่ชุดหนึ่งค่ะบ่ทันได้ซัก ซักแล้วแล้วก็บ่ให้คนได้บัดนี้ แบบส่งแบบพวกกันเฮาใส่เฮ็ดงานเฮาบางบางอย่างเฮาก็เสียบ่อันใดกลับพี่น้อง บางอย่างเฮาก็สิบ่เอากลับ เนาะมันหนักแบบแต่นี่ก็บ่ฮู้ว่า เพราะว่าไปละถารถอยู่พูนพี่น้อง ไปถานาบ่าวนะสาวอยู่คิวรถพี่น้องคิวรถอยู่บขสเนาะบขสพี่น้องเพิ่นสิมามาหาบเฮาอยู่หันพี่น้องบขสโคราชบ่บขสโคราชบ่มีบ่พี่น้องบขสมีเนาะ แล้วก็ปากซ่องแล้ว บ่ฮู้ว่ามันไกลมันไกลได้ยินแต่ว่า บ่ฮู้ว่าเฒ่าแก่เฮาสิได้ไปส่งหรือบ่พี่น้องเอ้ยเฮาก็ยังบ่ฮู้เลย ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้ไปส่งเฮาบ่ คันบ่ไปส่งก็จักสิแนวใดเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้ากลับพร้อมน้าสาวเนาะ ถ้ากลับพร้อมน้าสาว บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้ไปส่งหรือไม่ น้องอาเพิ่นสิไปส่ง อยู่แถวใกล้ๆนี่บ่หรือว่าใด ดีใจพี่น้องเอ้ยสิได้กลับบ้าน กลับบ้านก็บ่แม่นว่ากลับโดนดอกพี่น้องประมาณ บ่หลายมื้อดอกพี่น้องเมื่อแล้วก็ลงมาเนาะ เมื่อแล้วก็ลงมาใหม่ กลับไปแล้วก็ลงมาใหม่ มื้อนี้พี่น้องส่งน้องแทนนะ บ่ได้หยิบให้เพิ่นกลับบ้านไปเพิ่นเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิหยิบ ตัวใดเพิ่นใส่แล้วแล้วก็เมื่อไว้ซักอยู่บ้านจุนี่เพิ่นซักใส่ นั่นแหละ ซักแล้วแล้วก็เลยสิพับเข้าทงไว้พี่น้องเอ้ยบัดมื้อ บัดมื้อเมื่อแล้วก็ จังอันนั้นโลดพี่น้องเตรียมตัว อาจจะกลับพรุ่งนี้นะคะพี่น้อง กลับมื้ออื่นยามมื้อแลงพี่น้อง แต่ว่ามื้ออื่นนะเฮ็ดงาน เฮ็ดงานอีกมื้อหนึ่งก็บ่ฮู้ว่า เพิ่นสิจ่ายเต็มเดือนบ่พี่น้องเพราะว่าเราเฮ็ดงานบ่ได้เต็มเดือนเด้ เราเฮ็ดงานบ่ได้เต็มเดือน บ่ฮู้ว่าเขาสิให้เราเต็มเดือนบ่ เนาะ ค่ะ บ่ได้เงินหลายดอกพี่น้องได้แต่ค่ารถเมื่อก็พอแหละอยากเมื่อพี่น้องเมื่อลงมาสองปีแหละ ก็เลยอยากเมื่อ ลงมาสองปีแล้วก็เลยอยากพาน้องแทนเมื่อพี่น้องเอ้ย เสื้อกันหนาว เสื้อลงมาแต่บ้านนี่ ตัวใดมันเป็นตาเฮาก็เอาเมื่อตัวใดบ่เป็นตาก็บ่เอาเมื่อพี่น้องเอ้ยเสื้อผ้าก็ เสื้อผ้าตัวคือเฮาคือเฮาใส่นะคะสิบ่เอาเมื่อนะพี่น้องเพราะว่า มันมี มันมีหลายโตเด้ มันมีตั้งหลายโตแบบนี้ก็ แบบนี้ก็มีเท่าไรโต นั่นแหละพี่น้องคือว่านั่นแหละ น้องแทนดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย โอ้ยถุงมักง่ายนะพี่น้อง ถุงก็อยากขาดอยากซอยนี่เด้นี่
ไม่ให้อะไรพี่ ไม่ให้เลยปลาลู
ผู้ได้ปะ
สวัสดีครับปลาลู
ดีใจไหม
เออจะกลับบ้าน
ดีใจสิได้กลับบ้าน ลูกชายข่อยน่ะดีใจสิได้กลับบ้าน อ้าพี่น้องถุงหนึ่ง
เรือกล้วยและพี่กลับ ที่มันกลับไปโยโย
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเสื้อผ้าก็สิเอาเมื่อเป็นบางอย่างตัวใดมันใหม่เราก็สิเอาเมื่อแหละ
มาห้ามให้ พี่ลุงเบิ่ง
ตัวใดมันบ่ใหม่เราก็
เกือบ
เอาไว้
เกือบ ไปเปล่า น้ำขอเบิ่งเกิดมัน เกิดมันมันมีหลายอย่าง อันนี้ เกิด
เนี่ยมาก็ลูกไม่พับเสื้อผ้านี่
น้ำเหยียบแก้วมัน อืม ว่ามัน
เสื้อผ้าใหม่
มันมันจะงาม งามอยู่นะแม่ มันจะงามอยู่นะ หรือกลัวเรื่องพี่กับมันยังนี่กับโยไม่โย
น้องแทนจะใส่ตัวนี้เมือใช่ไหม จะใส่ตัวนี้กลับบ้านใช่ไหม
ดีใจ
โอเค จะใส่ชุดนี้กลับบ้าน
เออ ว่า แม่จะเอาของของมันไปนำเดี๋ยวอันนี้ ของพวก ของอันนี้ จะเอาเสียไปนำเดี๋ยว ไหน กว่าที่ครับ เพื่อ เวลาแม่ไปห้อง เอ่อแม่ปัดมานอนด้วย ห้องกระโปร
อันนี้ของพ่อ
งอีลังพ่อ น้ำเล็กโย โย
เสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย โพดโพลายของลูกชายอันนี้นะ
อีลาว อา บาลานา บาลาโย
ตัวนี้ท่านในซักนะคะ ยังหลายเติบ
แม่มาทำห้วย
ไม่ต้องไม่ต้องช่วยเดี๋ยวจะทำเอง
มาหา ทำห้วยก็ได้
อืม อย่าเก็บข่าวเอาออก เอาออก
เอาก็ได้
เอาออก เดี๋ยวแม่เก็บเองท่าน บ่พับมันสิเบิด
หรอ
มันบ่พับมันบ่พับมันบ่ได้เบิดได้อลูก
เอ๊ะต้องไปก็ได้
โทษโทษเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย
เสื้อผ้าของแมว
ถุงดาวเทียมหนึ่ง
แต่ว่าอันนั้นเล็กบ่แม่ อันนี้มันเล็กแล้วเสือกล้าม
อืม
อีลาว
แม่น้องแท่นอยากเฮ็ดถุงเดียวพี่น้องเฮ็ดถุงเดียววันนั้นเลยเนาะ
จาป นา มันละจ้า
เฮ็ดถุงเดียวแล้ว เพราะว่า
มันละเยอะ
พอพอน้องแท่นห้ามนะเพราะว่าเขาระบ้าเพิ่นบ่ได้มาเอาอยู่ที่พี่น้องเสื้อผ้าตัวใดมันบ่เป็นตาแม่น้องแท่นก็ถิ
มาทำให้ อืม นั่นแหละ
เอาแต่แน่จำอันตัวเองอันนั้นก็พวกแน่กลางตากผ้านะพี่น้องกลางตากผ้าก็สิเก็บมา
แม่แล้วหอยนะเนี่ย แม่แล้วหอยเล็กๆอันนั้นเนี่ย
พวกกลางตากผ้าพวก อันนี้ก็สิเก็บมา
แม่แล้วหอยเล็กๆอันนั้นเลยแม่
พี่น้อง
ไม่เห็นหอย
เอา
สวัสดีครับ
โอ้ย
อันนี้ มันอะไรนะ
เสื้อนี่
อันนี้อะไรนะ
เก็บมา
มันขอให้หอยกัน
เก็บมาไว้ไว้ตักยามดำให้ดำหน้าพี่น้องเอ้ย
อืม ทำไทยก่อน
อันนี้ก็โคมพี่น้องสั่งโคมมา เอาไว้เมื่อเยี่ยงอยู่บ้านพี่น้อง
อืม
ของแทนไปสั่งโคม บางที ก็เสียไว้อยู่หนาเพราะว่าเวลาแบตโทรศัพท์เบิดยันแบตโทรศัพท์เบิดก็สากแบตโทรศัพท์ก็ได้พี่น้อง ชาร์จแบตโทรศัพท์ก็ได้พี่น้อง
ไม่เห็นหอยเล็กๆไหม
เวลาโทรศัพท์แบตเบิดเขาก็สิได้
ไม่เห็นหอยเล็กๆไหมแม่
เอาง่ายๆนี่พี่น้อง หืม
เห็นหอยเล็กๆไหม
อ่าใครสิจักน้ำมันเฮาเลย
ห้องทำ
อันนี้ก็ของอันน้องแทนใบแจ้งเกิดน้องแทน
ไม่ไม่ได้ว่าห้องโปรดห้องทำด้วยนะ ห้องโปรดห้องทำเลย มันอยู่หา มาทำเอาบ่อยอยู่นั่นนี่
อ่าใครสิจักน้ำเจ้า
ห้องโปรดนะ
โอ้ยพี่น้องฮอดก็ฮอด
อืม
เก็บเสื้อผ้า ตัวพวกได้เฮาบ่เอาเฮาก็บ่เอาพี่น้อง กับนะ
ดีใจดีใจ
ผ้าห่มผ้าห้องพี่น้องเอ้ย
ดีใจ ดีใจดีใจ
ผ้าห่มนี่ก็ เอาเมื่อแล้วพี่น้อง
อืม
ผ้าห่มอือหือพระไว้บริตู้
ขี้พ่นพี่น้อง
ขี้ฝุ่นนั่นแหละ อืม อืม ยับออกไหม
อืม
โอ้ย ผ้าห่มเหม็นจ้ะนะเอาเมื่ออีบ่ห่มหนาวจ้ะนะ
บอก
ฮะ บ่เอาเมื่อบ่ ถิ่มสิ ผ้าห่มมันชนผ้าห่มมาได้ ถิ่มบ่
ยิ้ม
ถิ่ม
ไม่เห็นหอยงานยังมาที่ไทยมาว่า
อันนี้ผ้าห่มหาเอามาแต่บ้านเด้พี่น้อง
เอามาระบาด
ก็เลยสิเอากลับผ้าห่มคุณแม่ ผ้าห่มแม่ใหญ่ดำพี่น้องเด้ก็ได้สิเก็บมาคือเก่า
นี่ดู หาย นี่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  ดูหายหายนี่
โอ้ยพี่น้องฮ้อน เปิดประตูออกนะ พี่น้องเก็บ ยังบ่แล้วเด้พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เตรียมไว้เนาะ เดี๋ยวมันฮอดมื้อเมื่อมันสิยากพี่น้องบ่ว่าหยังหลายพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมข่าวรับส้มส่องน้องแทนเด้อป้าลุงฝากไลค์ฝากแชร์ส่องน้องแทนหน่อยเด้อพูนพี่น้อง ถุงยางเบลอเลย เก็บของจะกลับบ้าน
นี่ว่า
พูนพี่น้อง
มา
บ่ว่าอย่างไรพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมค่ะรับชมส่องน้องแทนเด้อฝากไลค์ฝากแชร์ส่องน้องแทนเด้อจ้าป้าลุง
มาเมื่อเมื่อแหละ
ขอขอบคุณล่วงหน้า เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ